ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยมาทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ Suzuki Ciaz นะครับ เดี๋ยวทำกุญแจเสร็จ ลงทะเบียนระบบ Immo เสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ ขั้นตอนการทำดอกกุญแจนะครับ ด้วยเครื่องทำกุญแจอัตโนมัตินะครับ หลังจากทำกุญแจเสร็จนะครับ จะเป็นการลงทะเบียนกุญแจ Immobilizer นะครับ ให้รถสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวจะทดลองให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้กุญแจเป็นดอกพับ ดอกทางด้านซ้ายนะครับ โปรแกรมเรียบร้อยแล้ว กัดเขี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทให้ลูกค้าดูนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เป็นทรงพับแบบใหม่นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิม ระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ โทรสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ครับ หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ครับ